นี่มือก็ทะลุเลย
ท่านผู้ชมทุกท่านนะเดี๋ยวเราพามาดู คลิปรถบัสเสียบอย ถุงลมแตกกันนะ
ไม่อยู่จริงอะ
ก็อันนี้ ตอนเลี้ยวสปาเนี่ยดังได้ยินดังตึมแล้วก็มาว่าเราหนักครับ รถเสียบอยครับ
นักรีวิว
ไม่ได้ได้
แต่ต้นสองใช่ไหม
ตะกล้องนี่ตะกล้องครับ
หนูเมมเต็ม ห้องน้ำ ตกถึงส้วม
กำลังใส่ถุงลมครับ
มีตุ๊กแกไหม
ติดต่อเลย
ไม่มีพี่แต่ใครขี้ยาวอ่ะ จบอ่ะ
ทำไม
ชนตูด
แต่ครับใหญ่
ทำไมห้องน้ำโคตรอุ่นเลย พี่อยากอาบน้ำเลยพี่เข้าไป
เปิดฮีตเตอร์ไว้ไหม
ตอนนี้ถอดได้ไหม
เอ้เดี๋ยว
เนี่ยสายลมเนี่ย ถอดสายลมบ่
มุดไปนู่นดีกว่ามั้งเราเย่มุดไปนั่นแหละง่ายที่เรา
เนี่ยเข้าทางนี้ดูเนี่ย มุดมาดิ
ถุงลมแตกครับ
เดี๋ยวมุด
นี่หลุดครับถุงลมอันนี้หลุดครับเนี่ย
ปอนเอา ขุนอื่นมีไหมวะ
ไม่ได้เช็คเลย ขึ้นอีกวะข้างหลังขึ้นอีกไหม ขึ้นอีกเลยเอาง่ายๆน่ะไอ้แม่แรงหลังอ่ะดอม
พูดเข้าได้ไหมวะ ทำไมดู
ใส่ครับ ใส่ครับ
เตี้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ใส่ถุงลมครับ
ดูเลยมันลื่นไหม
อันนี้แป้นท้ายลมเลยใหญ่ใหญ่
มันยังไง
มันหุบแล้วมันก็หุบเหมือนเดิมเลย
ถ้าได้พี่ทำให้ด้วยพี่ไม่มีน้ำใจ
มันหุบเหมือนเดิมเลย
เสียพีครับ อันนี้เสียพีครับอันนี้คนขับครับ คนขับติดกันตรงนี้ครับ
ไปเข้าฟังนู้นก็ได้ฟังนี่ก็ได้ เราพ่อกระด้อม
รถโชคมันคู
ไป กลับพรุ่งนี้ครับ
มุดเข้าไปอยู่ตรงร่องว่างนั่นเหรอพี่
รีบซ่อมเลยครับ พอกลับพรุ่งนี้ครับ
ใส่คลิปก่อน
คานเมืองทหารเข้าไปป่ะ
ครับ
มันจะดึงไหม
นี่มันสวยมันน่าจะไม่ติดหรอก พอ
ไม่เข้าเลย
เลย
หมดแล้ว
เลยพี่เข้าไป
คุณอยู่ข้างหลังครับ
เข้าแล้ว
นี่เสียกล้องแล้วก็
วางคลิปไปก่อน
เสียดอมครับ
กิ๊บปุ๊บครับ กิ๊บกิ๊บ
ไปคลิปไป
กิ๊บ กิ๊บอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลังเครื่องมือ
โอ้ใครมาความในนี้ไป
เนี่ย รถเสียเบียร์ครับแต่เราไม่ถ่ายครับ รถกากเกินครับ
ไอ้พี่เอาขาไปอยู่อย่าไปอยู่ตรงเขาควายพิมพ์
ไป
ให้ไปอยู่พ้นเขาควายไปนู่น
ไม่เป็นไรเขาฟ้าไม่เป็นไร ถ้ายางไม่ระเบิดอ่ะ
ยกเอง
พอไม่รักจะกลับมานะพี่ดอม แต่เพลงเศร้ามาเลย
ไอ้เหี้ยนี่โคตรแป๊กอ่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
เนี่ยเราจะดึงอันนี้มายังไงฮะเอาใส่
ลงยังลงเบายัง
ดึงได้ไหม ลงแล้ว
ช่วยกันดึง
เราต้องซูมหน้าพี่
ดึงลงพิมพ์ดึงลง พิมพ์กดปากก่อนให้ลง
เอฟยิ้มหวานเอฟยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวาน
ลงยัง
เอฟยิ้มหวาน
ทางนี้ลงแล้ว ลงไหม
ใส่เสร็จตอนไหน ใส่เสร็จปุ๊บถึง2 ตี 2เลย ทำเสร็จตี 2อ่ะ
ก็คือเป็นแรงสูง สุดยังหลัง
ยังครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
คืนนี้
ขึ้นอีกเลย
เยอะเลย
คือมันดึงถุงลมลงมาได้อะ
ถ้าไฟไหม้ปุ๊บเปลี่ยนรถใหม่ครับไม่ขับเลยครับ
เอาฐานล่างออกก่อนได้ไหมโชค
คนขับครับ เป็นเพราะคนนี้เลยครับ
เวลาเองดึงยืดมันแล้ว
คนที่ถือโทรศัพท์อยู่ครับ
อันทะฐานเขาไม่ได้
อ๋อ
ต้องถือเป็นแรงเดียว
ครับคนนี้ครับคนที่ขับรถ คันนี้ครับ
ถือเป็นแรงสูงมันดึงอะไร
อันนี้เรามาจอดที่
พอสุดแล้วก็
บ้าอันนี้จอดที่ไหน
อันนี้คือโอเคเยอะเลยขนาดฟังยังไม่สุดเลย
จอดที่ไหน เราจอดอยู่ที่ไหน
ดูด้วยมันเอียงไว้
ไม่เอียง
เราจอดอยู่ที่ไหน
โคราช
จอดอยู่โคราชครับ
ปักธงชัย ลานจอดลูกเมืองย่า ดอมเคลื่อนหน้าตามไปค้ำไปก็ได้ดอม
ใครอยาก ติดต่อเบอร์โทรข้างรถได้เลยครับ นี่ครับเบอร์โทรมันจะมี2เบอร์โทรครับ
พอแล้วกล้อง
เราก็ไม่รู้ว่าเบอร์โทรไหน
เนี่ยมันพอเราดึงมาปุ๊บ
เบอร์โทรใครครับ
พอแล้วสุดแล้ว
มันติดนิ้วไงมันเลยไม่เข้าเป้าไง
นี่เบอร์โทรเสียบอยแล้วก็เสียจิ๊บครับ
เข้าไหม
เอาเป็นว่าน้ำหนักมันไปไม่ได้ มันขึ้นไปไม่ได้เนี่ยฝั่งนี้ยังขึ้นได้อีก
เนี่ย
ยกไอ้นี่ได้ไหมยกเป้าไง
นี่ก็ลอย
แต่ว่าน้ำหนักมันรับได้แค่นี้
พอลงยกปุ๊บลงปุ๊บก็ทิ้งอะไรไง แต่ก็ต้องเสี่ยงอีก
ระวังมันไปขอตอมัน
ถ้าวางลงมาเนี่ย ใครนึกถึง ไม้ทุบกระจกครับ ไม้ทุบกระจกมีแล้วครับ ประตูฉุกเฉินก็มีครับ
เอ็มเดินพูดอะไรคนเดียว
พอเราดึงมาปุ๊บมันจะติดนิ้วเราเลย
แรงสุดจ้ะ
สุดแล้ว
ถุงลมไปนั้นมาอะไรวะ 6711 กว่าอันนี้6713อันนี้ใหญ่
หนุนไม่ได้นี่หนุน
ขึ้นสุดแล้วนะพี่
กว่า
ไม่หมอนรองเลย
เอาใหญ่ตองนะ
6711
ฮะ
6711
อันนี้6713เหรออันนี้ใหญ่กว่า
ก็จบคลิปไปแล้วนะครับกับทรัพย์พิรศักดิ์ลูกนายเยอนตัวครับ
ตัวนี้ลง เอามา